นาฏดุริยางคศิลป์ ยนต์ระบิน สืบศิลป์ถิ่นสยาม
เรียนท่านประธาน ผู้เชี่ยวชาญ ผู้ทรงคุณวุฒิ คณะกรรมการ คณาจารย์ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ดิฉัน นางสาวจุฑารัตน์ศรีปฐม เป็นตัวแทนกลุ่มนวัตกรรมการศึกษาทางด้านดนตรีไทย เรื่องการสร้างสื่อมัลติมีเดียทำนองหลักเพลงไทย สำหรับเผยแพร่บนแพลตฟอร์ม YouTube ช่องสาขาวิชาดนตรีไทย โดยมีผู้วิจัยดังนี้ค่ะ หนึ่ง นางสาวจุฑารัตน์ศรีปฐม สอง นายธีรพัฒน์สังอ่ำ และ สาม นายนันทนัทเพ็งเคลือบค่ะ อาจารย์ที่ปรึกษานะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์บรรทมนุ่มสิริ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ยิ่งศักดิ์ชุ่มเย็นค่ะ วัตถุประสงค์ในการวิจัยมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง เพื่อสร้างสื่อมัลติมีเดียทำนองหลักเพลงไทยสำหรับเผยแพร่บนแพลตฟอร์ม YouTube ช่องสาขาวิชาดนตรีไทย สอง เพื่อสร้างพื้นฐานการฝึกทักษะวิธีการบรรเลงของวงใหญ่ และ สาม เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้ใช้งานที่มีต่อสื่อมัลติมีเดียทำนองหลักเพลงไทยสำหรับเผยแพร่บนแพลตฟอร์ม YouTube ช่องสาขาวิชาดนตรีไทยค่ะ ขอบเขตการวิจัยนะคะ คณะผู้วิจัยได้นำเสนอผลงานทำนองหลักเพลงไทยที่ใช้ในการเรียนการสอนรายวิชาดุริยางคศิลป์ไทยหนึ่งและรายวิชาดุริยางคศิลป์ไทยสองของนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งวิชาเอกปี่พาทย์ค่ะ หลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิต สี่ ปี หลักสูตรปรับปรุงใหม่ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาขาวิชาดนตรีไทย โดยกำหนดบทเพลงทั้งหมด ยี่สิบสอง บทเพลง แบ่งหมวดออกเป็น แปด หมวด ดังนี้ค่ะ หนึ่ง เพลงเถา สอง เพลงชุด สาม เพลงโหมโรง สี่ เพลงระบำ ห้า เพลงตับ หก เพลงสามชั้น เจ็ด เพลงสองชั้น และ แปด เพลงชั้นเดียวค่ะ ผลการวิจัยนะคะ ผลการประเมินคุณภาพของผู้เชี่ยวชาญที่มีต่อสื่อมัลติมีเดียทำนองหลักเพลงไทยสำหรับเผยแพร่บนแพลตฟอร์ม YouTube ช่องสาขาวิชาดนตรีไทยพบว่า คุณภาพของสื่อมัลติมีเดียในด้านเนื้อหาและด้านสื่อมัลติมีเดียโดยรวมอยู่ในระดับดีมากค่ะ ความพึงพอใจของผู้ใช้งานที่มีต่อสื่อมัลติมีเดียทำนองหลักเพลงไทยสำหรับเผยแพร่บนแพลตฟอร์ม YouTube ช่องสาขา วิชาดนตรีไทยพบว่ามีความพึงพอใจโดยรวมในระดับมากที่สุดค่ะ ทั้งนี้คณะผู้วิจัยขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านดนตรีไทยและคีตศิลป์ไทย คณาจารย์สาขาวิชาดนตรีไทย รวมไปถึง อาจารย์ดรธัญพรบุญยัง อาจารย์คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม และอาจารย์ประภาสทองรัก อาจารย์คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ที่ได้กรุณาให้คำแนะนำทำให้ผลงานวิจัยในครั้งนี้มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพค่ะ ในลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านรับชมวิดีทัศน์เรื่อง การสร้างสื่อมัลติมีเดียทำนองหลักเพลงไทยสำหรับเผยแพร่บนแพลตฟอร์ม YouTube ช่องสาขาวิชาดนตรีไทย ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอโปรโมทการสร้างสื่อมัลติมีเดียทำนองหลักเพลงไทยสำหรับเผยแพร่บนแพลตฟอร์ม YouTube ช่องสาขาวิชาดนตรีไทยครับ การเรียนสาขาวิชาดนตรีไทยของเรานะครับ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด ห้า เอกด้วยกันนะครับ จะประกอบไปด้วย หนึ่ง เอกขับร้องครับ
เป็นสตรีข้างธรรม วันนี้ จะ ไปแนบ
สอง เอกเครื่องหนัง สาม เอกเครื่องเป่า สี่ เอกเครื่องสาย และ ห้า เอกปี่พาทย์ครับ การเรียนของทุกเอกนะครับ จะเป็นการเรียนแบบบรรเลงให้ดูและปฏิบัติตาม ในกรณีของฆ้องด้วยก็เช่นกันครับ จะเป็นการที่อาจารย์บรรเลงระนาดให้ดู แล้วนักศึกษาที่เล่นฆ้องจะบรรเลงทางฆ้องตามครับ บางคนถนัดจำเพลงบ้าง บางคนไม่ถนัดจำเพลง เวลามาทวนก็กลับมาทวนยากครับ
ท่อนต่อไปตีไงอะ จำท่อนต่อไปไม่ได้
และนี่นะครับจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้วิจัยได้สร้างสรรค์สื่อมัลติมีเดียทำนองหลักเพลงไทยขึ้นมา เพื่อให้เห็นการบรรเลงได้ชัดขึ้น และเพื่อนักศึกษาที่เข้ามาศึกษาในระดับชั้นปีที่หนึ่งและบุคคลทั่วไปที่มีความสนใจได้มีพื้นฐานในการบรรเลงฆ้องวงใหญ่จากสื่อที่ผู้วิจัยได้สร้างสรรค์ขึ้นครับ เรามารับชมบทสัมภาษณ์จากนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งถึงปีที่สามกันครับ
เป็นสื่อที่มีประโยชน์มากเลยค่ะสำหรับพวกหนูที่เพิ่งเข้ามาเรียนนะคะเพราะว่าปีหนึ่งส่วนใหญ่จะยังไม่มีพื้นฐานด้านฆ้องสักเท่าไหร่ค่ะ อ่าสื่อพี่จึงทำให้พวกหนูได้ทวนเพลงที่เรียนจบไปแล้วแล้วก็ได้เห็นแบบมือที่ถูกต้องค่ะแล้วก็สามารถศึกษาเพลงถัดไปแล้วก็ประวัติเพลงเบื้องต้นได้ค่ะ
เป็นสื่อที่สามารถใช้ได้จริงครับ เพราะว่าอย่างผมเรียนปีสองใช่ไหมครับ เอกปี่พาทย์ระนาดทุ้ม เราก็ต้องแปลทำนองตามเพลงทำนองหลัก เราก็สามารถฟังใน
อืม
YouTube ที่พี่ทำไว้ได้ แล้วก็ตีพร้อมกัน แล้วก็แบบเหมือนเราคิดไปในตัว แล้วอย่างผมปีสองเรียนวิชาโทเครื่องหนังนะครับ เราก็สามารถทวนหน้าทับในนั้นได้ เพราะว่ามีหน้าทับประกอบ หรือว่าตีพร้อมทำนองหลักได้ครับ
อืม ผมคิดว่าเป็นสื่อที่ดีนะครับ เพราะว่าสามารถนำไปใช้ประโยชน์และต่อยอดได้อีกเยอะเลยครับ ตัวผมเองก็เป็นคนเรียนระนาดนะครับ ก็ต้องมีการทำทางระนาดเพื่อบรรเลงเป็นบทบาทผู้นำของวงนะครับ แล้วเมื่อเรียนจนถึงปีสี่และผมได้ออกฝึกสอนนะครับ ยังสามารถนำสื่อตรงนี้ไปใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนให้กับนักเรียนได้อีกด้วยครับผม
วิธีเข้าช่อง YouTube สาขาวิชาดนตรีไทยของคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์นะครับ ของคอมพิวเตอร์จะเป็นการเข้าโปรแกรม Chrome หรือว่าโปรแกรม Microsoft Edge นะครับ ส่วนในโทรศัพท์นะครับ จะแยกเป็น Android กับ iOS นะครับ สามารถหาโหลด YouTube ได้จาก Play Store และ App Store ได้เลยครับในส่วนของคอมพิวเตอร์นะครับ จะเข้าโปรแกรม Chrome นะครับ ส่วนในโทรศัพท์สามารถเข้าแอปพลิเคชัน YouTube ได้เลยนะครับ ในส่วนของคอมพิวเตอร์นะครับ ให้พิมพ์ค้นหาแถบด้านบนว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม นะครับ เสร็จแล้วกด Enter ครับ จะเข้าหน้าค้นหานะครับ ให้ค้นหาคำว่าสาขาวิชาดนตรีไทยมจุดราชมงคลธัญบุรีนะครับ เข้ามาจะเห็นชื่อช่องนะครับ ก็กดเข้าไปได้เลยครับ กดมาที่ส่วนของวิดีโอนะครับ ในช่องก็จะเป็นเนื้อหาของหลักสูตรเอกปี่พาทย์ชั้นปีที่หนึ่งทั้งหมดนะครับ สามสิบเจ็ด เพลง แล้วมาที่ playlist ครับ ก็จะแยก playlist เอาไว้ครับ สำหรับผู้เชี่ยวชาญ โหมโรงเย็น ตับต้นเพลงฉิ่ง โหมโรงเช้า ระบำรำวงมาตรฐาน เพลงประเภทเพลงเถา ตับวิวาพระสมุทร เพลงสองชั้น เพลงประเภทเพลงลา แล้วก็ทำนองหลักเอกปี่พาทย์ครับ สามสิบเจ็ด เพลง แล้วก็มาที่ตัวอย่างเพลงแรกนะครับ เพลงกล่อมนารี จะเห็นส่วนข้างล่างนะครับ เขียนว่าดูส่วนของเนื้อหานะครับ ถ้าไปถ้าเป็นโทรศัพท์สามารถคลิกได้เลยครับ พอกดปุ๊บมันก็จะโชว์ส่วนของเนื้อหาขึ้นมานะครับ จะเป็นการบอกว่าตอนนี้กำลังเล่นท่อนอะไรอยู่ครับ และเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะเป็นส่วนของรายละเอียดใต้คลิปวิดีโอนะครับ วิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของศิลปะนิพนธ์เรื่องการสร้างสื่อมัลติมีเดียทำนองหลักเพลงไทยนะครับ แล้วก็มีชื่อคณะผู้จัดทำครับ แล้วก็ประวัติเพลงเบื้องต้นนะครับ พร้อมกับส่วนของเนื้อหาด้านล่างครับ